One, two, three, come on!
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโช่นช่องเฮียโช่น Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเมนูตำกุ้งสดพี่น้องตำกุ้งสดสูตรบ่าวโช่นพี่น้องแซ่บคักพี่น้องเอาเข้าไปเบิ่งขั้นตอนการตำกันเลยพี่น้อง ส่วนประกอบของส่วนประกอบของตำกุ้งสดพี่น้องก็มีกุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดแช่โซดาพี่น้อง ในบักเกษตรพี่น้องหรือในบักกะถิน ผักหอมเปรย์พี่น้องมะเขือเทศมะนาวพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ใส่ พริกใส่กระเทียมพี่น้องใส่เกลือแหน่เล็กน้อยพี่น้อง เอาเริ่มตำกันเลยพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ตำกุ้งสดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นมากินตำกุ้งสดพี่น้อง กินตำกุ้งสดนำกันพี่น้อง
อ้าว เสียว
เอาก็ได้ที่แล้วพี่น้อง ตำพริกพี่น้องเรียบร้อยพี่น้อง มาถึงขั้นตอนการปรุงพี่น้องวันนี้ เอาปรุงกันเลยพี่น้องวันนี้ เขือเทศพี่น้อง อันดับแรกใส่มะเขือเทศก่อนพี่น้อง เขือเทศพี่น้อง เขือเทศเรียบร้อยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปมะนาวพี่น้อง ชูรสพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บเลยชูรสนี่พี่น้องขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือชูรสพี่น้อง คักพี่น้องคักชูรส น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำตาลจักหน่อยๆพี่น้อง พอเป็นยาพี่น้อง ก็ใส่หลายมันหวานเป็นเบาหวานพี่น้อง ยั่วพี่น้องมื้อนี้ คักพี่น้องคัก ตำกุ้งสดพี่น้องตำกุ้งสดสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ชิมเบิ่งรสชาติพี่น้อง ขั้นตอนสำคัญพี่น้องพระเอกของงานพี่น้องกุ้งพี่น้อง กุ้งสดพี่น้อง ตำกุ้งสดพี่น้องตำกุ้งสดสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ คักพี่น้องคักตำกุ้งสด ขาดบ่ได้หมากกระถินพี่น้อง ตามด้วย ผักหอมเปรย์พี่น้อง บางบ่อนเพิ่นก็เอิ้นใบ ผักหอมใบเลื่อยพี่น้อง แต่ว่าบ้าน บ่าวโช่นเอิ้นผักหอมเปรย์พี่น้อง ยั่วพี่น้องบาด คนเข้ากันพี่น้อง คักพี่น้อง ตำกุ้งสดสูตรบ่าวโช่น แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องตำกุ้งสดสูตรบ่าวโช่น คักพี่น้องคัก มาพี่น้องกินตำกุ้งสดพี่น้อง ผักกับผักแกงก็มีพี่น้อง ถั่วพูพี่น้อง เขือพี่น้อง แตงพี่น้อง ใบบัวบกพี่น้องผักนอกบ้านเฮานะพี่น้อง มันมีผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหินพี่น้อง มาพี่น้องกินตำกุ้งสดนำกันพี่น้องมื้อนี้ กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง หวานพี่น้อง กุ้งหวานกุ้งนุ่มพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง กุ้งพี่น้อง อืม สุดยอดอีหลีพี่น้อง ตำกุ้งสดสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเอาพี่น้องคนนี้เพิ่มเพียงตั้งแซ่บพี่น้อง คักพี่น้องคักมื้อนี้ ลูกน้องพี่น้อง สดเลยพี่น้องกุ้งพี่น้อง คักพี่น้องคัก เข้าที่ละซองเลยพี่น้อง ตัวผู้พี่น้อง เข้ากันพี่น้องตัวผู้กับตำกุ้งสดนี่พี่น้อง เอาพี่น้องเพื่อก็ได้ เพชรตั้งแสบพี่น้อง เผ็ดคักพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ตำกุ้งสด เรียบร้อยพี่น้อง เหลือแต่มะเขือเทศกับพริกพี่น้อง ตำกุ้งสดเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นำเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโช่นพี่น้อง เผ็ดแฮงพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ